สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายลมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของ ปืนอัดลมนะครับ ขนาดเบอร์สองนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ มีเพื่อนๆถาม กันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ เรื่อง การขอ ใบอนุญาตนะครับ หรือว่าใบป .สาม เนี่ยในการซื้อ ปืนอัดลมนะครับ ก็จำเป็นต้องขอนะครับ <laughs> บางคนก็ถามว่าต้องต้องขออนุญาตตามกฎหมายไหมครับก็ก็ต้องขอนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ รายละเอียดหรือว่าประสบการณ์ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะกันในการขอนะครับ ช่วงที่ผมขอว่า เฮ้ยในในตอนที่ขอมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับ ก็ปรับปนกันไปนะครับ จะได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ มาพูดถึงคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติในการขอหนึ่ง คือต้องเป็น คนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ หรือว่าบรรลุนิติภาวะ นะครับ สองก็คือต้องมีชื่ออยู่ในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ คืออยู่ที่มีชื่ออยู่ที่อำเภอของท่านที่อยู่ไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะครับ ถึงจะขอได้ แล้วก็ประกอบสามคือประกอบอาชีพสุจริตนะครับ มีแล้วก็มีทรัพย์สิน ที่จะเพราะว่าเพราะว่าเราขอปืนเนี่ยเรา เรา ผมขอในนามการที่จะมาป้องกันตัวแล้ว ป้องกันทรัพย์สินของตัวเองนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องมีพวกทรัพย์สินนะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องรายละเอียด เรื่อง หลักฐานทรัพย์สินตรงนั้นนะครับ กันต่อไป โอเคแล้วก็สี่ก็คือ ต้องไม่เคยต้องคดีนะครับ พวกซ่องโจรพวกคดีอาชญากรรมอะไรประมาณนี้ครับ โอเคนะครับโอเคเอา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 คร่าวๆนะครับ โอเคแล้ว ต่อไปมาชมเรื่องเอกสารนะครับ เอกสารในการขอก็คือมี บัตรประชาชน มีทะเบียนบ้านนะครับ แล้ว มี หนังสือรับรองหนังสือรับรอง ก็คือ ผมไม่ได้ผมไม่ได้รับราชการอะไรนะครับ ก็คือเป็นประชาชนทั่วไป ก็ ต้องขอหนังสือรับรอง ส่วนแบบฟอร์มแล้วก็ก็ได้จากอำเภอแหละครับ มาให้ทางผู้ใหญ่บ้านหรือกำนัน ที่ท่านอาศัยอยู่นะครับ เป็นคนเซ็นรับรอง แล้วก็ ขอเอกสารของท่านแนบมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะยื่นนะครับ โอเคนะครับ ก็เอกสารก็มีอยู่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีมีอ่ามีมีอีกอย่างหนึ่งคือ อ่าใบรับรองใบใบ ใบผ่านการตรวจอาชญากรรมจากตำรวจนะครับ แต่ซึ่งขั้นตอนนั้นก็คือเราหลังจากที่ ทางตำรวจเขาส่งมาทางอำเภอแล้วนะครับ โอเค เรื่องเอกสารก็ จบไปนะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดหลังๆอีกเผื่อมีการตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วโอเคมาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับสำหรับสำหรับผมนะครับ สำหรับผมก็คือ หนึ่งคือผมไปที่ว่าการอำเภอนะครับ ที่ผมอาศัยอยู่นะครับ แล้ว ก็ คือไปไปพบกับ ทางฝ่ายของทางปลัดอำเภอก่อนนะครับ อันดับแรกเลย ทางปลัดแล้วก็อันนี้มันจะต่างนะครับ มันจะต่างกับ ที่ผมขอ ดินขับนะครับ คือจุดสองสองนะครับ คือจริงๆอ่ะ ขั้นตอนอ่ะมันระบุเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนปฏิบัติไม่เหมือนกันครับ <laughs> ก็ก็แล้วแต่นายนะครับ แล้วแต่นาย แล้วแต่นายบางคน อย่างปืนอัดลมเนี่ย เอาจริงๆผมว่ามันขอยากนะ ขอยากกว่า ขอยากกว่าดินขับนะครับ เพราะว่าปืนอัดลมเขามองในจุดประสงค์เรามาป้องกันตัวนี่ อาจจะ จุดประสงค์รองนะครับ จุดประสงค์หลักก็คือเดี๋ยวเขากลัวไปยิง พวกสัตว์อะไรเนี้ยคุ้มครองผิดกฎหมายอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะขอยากนิดนึง แต่ก็ใช้ว่าจะขอไม่ได้ผมก็ยังขอได้นะครับ โอเคขั้นตอนแรกคือผมไปเจอของปลัด แล้วปลัดเขาก็จะพาไปพบนายนะครับ คือเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อันดับแรกเลยคือเขาพาผมเข้าไปในห้องนายเลย นายอำเภอนะครับ ของนายทะเบียน แล้ว แล้วผมก็เข้าไปไปพบนะครับ แต่ว่าเอกสารคือผมพร้อมทุกอย่างครับ เอกสารที่ผมเล่ามาก่อนข้างต้นเนี่ยต้องพร้อมทุกอย่างนะครับ ทั้งพวก โฉนดที่ดิน พวกเอกสารโฉนด statement อะไรเนี่ยต้องพร้อมทุกอย่าง แล้วผมก็ไปยื่นไปยื่นให้ทางนายอำเภอก็ดู นายอำเภอเขาก็ดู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 ลักษณะความที่แบบว่า มาดู เห็นเหตุสมควรไหมที่จะ ให้เรา ได้รับใบป.สามเพื่อที่จะไปซื้อ และครอบครอง ปืนอัดลมนะครับ เขาก็เช็คเช็คเช็คดู ผมก็คุยประมาณเกือบสิบนาทีเหมือนกันนะครับ โอเคเขาจะไปดูลักษณะของ ลักษณะ รูปร่างท่าทางหน้าตาของเราประมาณคือ ดูการแต่งตัวแต่งอะไรคือเอาง่ายๆคือเขาดู ดูรูปลักษณ์ภายนอกว่าเราสมควรที่เขาสมควรที่จะออกใบอนุญาตให้ไหมเพราะว่า เขาเป็นคนออกเขาก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เขาก็ถามว่าเอ้ยเราเงินเดือนเท่าไหร่ทำงานอะไรมีครอบครัวเขาดูความมั่นคงของเราครับอ่า พอดูถามเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ประมาณสักสิบนาทีได้เนี่ย แต่แต่เขาก็จะ และหลังจากนั้นเขาก็จะให้ ปลัดเนี่ยครับ ไปเขียนคำร้องให้เราอ่ะเราก็ไปเขียนคำร้องไป ไปเขียนคำร้องเสร็จเพื่อทำหนังสือส่งตัวเราไปไปที่สภ.นะครับเพื่อที่จะตรวจประวัติและอาชญากรรมนะครับ ถ้านายอำเภอเขาบอกว่ามันไม่ผ่าน คือเราก็ เขาจะไม่ให้เขียนคำร้องอะไรเลยนะครับก็คือเราไม่ผ่านอ่ะไม่ผ่านการประเมินข้างต้นนะครับเขาก็ไม่ให้เลย เออแต่มันก็ดีในอย่างหนึ่งครับมี บางครั้งคือเรายื่นไปแล้วเราไม่รู้ว่าผ่านไม่ผ่านอ่ะแต่นี่คือ เขาดูคร่าวๆแล้วโอเคเขาว่าน่าจะโอเคอย่างเงี้ย เขาก็เลยให้ทางผู้ช่วยเขาหรือว่าปลัดเนี่ย ทำการเขียนใบคำร้องให้เราเออเราก็มีโอกาสแล้วละครับโอเค หลังจากเขียนใบคำร้องเสร็จ ส่งเราตรวจนะส่งหนังสือ โทษครับ ไปตรวจที่ตำรวจ สถานีตำรวจนะครับแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือปกติจ่ายค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อยบาทแล้วก็รอไป ผมก็รอ ประมาณสักสิบวันครับทาง ตำรวจเขาก็ส่งเอกสารของเรานะครับ คือใบตรวจนะครับ ไปผลผลการตรวจนะครับไปที่อำเภอ ไปที่อำเภอแล้วก็ทางอำเภอทางปลัดเขาก็จะเขาก็โทรมา เขาก็โทรมาหาเรานะครับประมาณสัก สิบสิบวันนี่แหละครับที่ของผมนะครับ โทรมาแล้วเราก็เตรียมเอกสารข้างต้นที่ผมพูดไปนะครับ ไปทุกอย่างเลยให้พร้อมให้เยอะที่สุดครับยิ่งดีครับ ก็ไปที่อำเภอนะครับทาง ปลัดเขาก็จะจัดการนะครับ ลงข้อมูลในคอมเขาก็มีสอบถามมีอะไรเงี้ยเขามีให้เราเซ็นนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็คงไม่ได้เจาะลึกนะครับ โอเคนะครับก็หลังจากขั้นตอนตรงนั้นทางปลัดเขาก็ให้เรานะครับรอรอประมาณสัก ผมรอประมาณเจ็ดวันนะครับวันนั้นผมจำได้ว่าผมไปวันพุธ พุธหน้าผมก็เลยไปรับใบปสามนะครับ ก็นี่คือขั้นตอนคร่าวๆนะครับนี่ก็ ส่วนลักษณะของใบปสามก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ เออผมลืมไปก็ ชนิด ปืนอัดลมนะครับ ก็เป็นของผมตอนขอเป็นปืนยาวชนิดอัดลมนะครับขนาดจุดสองสอง เบอร์สองนะครับจำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนสิบสองนัด ประมาณนี้นะครับ โอเคครับพอเราได้ใบปสามเสร็จเราก็ ไปหาไปซื้อนะครับ ปืนอัดลม ที่เราต้องการที่ร้านที่ร้านที่เขามีจำหน่ายนะครับ โอเคนะครับ ก็การขอใบปสามก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ผมคงไม่ได้พูดถึงเรื่องใบปสี่นะครับโอเคนะครับ เอ่อคงจะ ไม่ตกหล่นอะไรแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับหวังว่าคลิปนี้เป็นคลิป เอ่อเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนที่ยังกำลังสนใจหรือมองหาปืนอัดลมนะครับโอเคนะครับยังไงก็คอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะครับผมอาจจะตกหล่นอะไรก็เดี๋ยวผมตอบให้นะครับถ้าผม มีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะตอบให้โอเคนะครับขอบคุณมากสำหรับในการรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ